คลิปนี้พิเศษมากเลยนะคะ เพราะ pannpam จะพาทุกคนไปวาดน้องหมาค่ะ และไม่ได้วาดธรรมดานะ เป็นน้องหมาที่วาดจาก base chibi รูปน้องหมาหูยาวค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับน้องหมาที่ pannpam จะพาทุกคนไปวาดในวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในน้องหมาที่ pannpam แจกฟรีนะคะ ตอนนี้จะมี base chibi ที่แจกฟรีทั้งหมด ห้า ท่าทางนะคะ สาม ท่าทางนะคะ ก็จะเป็นรูปคนนะคะ อีกหนึ่งอันนะคะ ก็จะเป็นแมวเหมียว และนี่คือจิบิตัวที่ ห้า ที่เป็นรูปน้องหมาค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะสนใจอยากจะได้ base chibi นะคะ ทั้ง ห้า ตัวนี้ไปฝึกวาดแบบฟรีๆ ก็ทักแชทมาที่ ไลน์ แอดอันนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่คุณโหลด base chibi มาเรียบร้อยแล้วนะคะ pannpam จะพาทุกคนไปวาดในแอปพลิเคชัน ibisPaint ค่ะ นี่เป็นตัวอย่าง base chibi รูปน้องหมาทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะคะ ที่ pannpam มีขาย แล้วก็วันนี้ค่ะทำพิเศษมาคือตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวแจกฟรีตัวที่ ห้า นะคะ หลังจากที่ทุกคนค่ะนำเข้า base chibi มาเรียบร้อยแล้วก็ร่างภาพให้เรียบร้อยเลยนะคะ ร่างภาพเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะมาเริ่มทำการตัดเส้นแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่แพนตัดเส้นนะคะ แพนจะใช้บัตรที่ชื่อว่าบัตรคลาวนะคะ ที่แพนทำเองนะ แล้วก็มีแจกให้กับนักเรียนในคอร์ส ibisPaint ด้วยค่ะ เวลาตัดเส้นนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ base มาแล้ว แล้วก็วาดโครงร่างต่างๆแล้วอะค่ะ สามารถเลือก brush ที่ตัวเองชอบได้เลยนะ จะเป็น brush ไหนก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีไหนก็ได้นะคะ แต่ที่ pannpam ชอบตัดเส้นนะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่เราตัดสีน้ำตาลเนี่ย ภาพมันจะดูนุ่มกว่าปกติเนาะ ถ้าสีดำมันแบบ แอบเข้มๆอ่ะ ดูขรึมๆนะคะ แพนก็เลยรู้สึกว่าสีน้ำตาลเนี่ยมันดูอบอุ่น แล้วก็ดูเบาสบายดีค่ะ สำหรับตัว character นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเลือกนะคะ เปลี่ยนแปลงตรงชุดได้นะ ถ้าเกิดอยากให้เป็นผู้หญิง หรือว่าอยากให้เป็นผู้ชาย เป็นเด็ก เป็นคนแก่ หรือว่าเป็นคนโต หรือว่าเป็นอาชีพไหนๆนะคะ ก็สามารถตกแต่งใส่ชุดให้กับน้องหมาตามจินตนาการได้เลยค่ะ แอป ibisPaint นะคะ ก็จะมีข้อดีก็คือเวลาที่วาดเนาะ เราก็สามารถ undo ได้ดังนั้นนะคะ เบสหนึ่งตัวไม่ได้หมายความว่าคุณจะวาดได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น คุณอาจจะวาดหลากหลายอย่าง หลากหลายไอเดีย หลากหลายตัวละครก็ได้นะคะ หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วอะค่ะ แพนก็จะมีการเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของพื้นหลังนะ เวลาที่มันมีพื้นหลังเป็นสีสี มันก็จะช่วยทำให้เราเลือกสีสันของตัวน้องหมาได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ น้องหมาตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย แพนไม่ได้ใช้สีขาวนะ แพนใช้เป็นสีขาวอมเทานิดๆค่ะ เพราะว่าอยากให้เขามีลูกเล่นแบบเบาๆที่ตัวขนด้วยค่ะ ในการเทสีด้วยแอปพลิเคชัน ibisPaint นะคะ ข้อควรระวังก็คือก่อนที่คุณจะเทสีอะค่ะ อยากให้ปิดเส้นให้สนิทก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเทสีอะค่ะ สีจะได้ไม่รั่วออกไปบริเวณต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ในระหว่างที่แพนระบายสี คุณจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยแพนก็เลือกสีจากวงล้อสีใช่ไหมคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็จะเลือกเป็นเซตสีที่มีไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบวาดรูปในแอปพลิเคชัน ibisPaint เนี่ยแพนแนะนำเลยนะว่าคุณควรจะมีเซตสีที่คุณชอบเก็บเอาไว้นะคะ สำหรับในบางช่วงเราอยากจะเปลี่ยนสีอะค่ะ ก็สามารถใช้นิ้วดูดสีได้เลยเนาะ แล้วก็มีการวาดตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆระบายสีส่วนต่างๆให้ครบเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อระบายสีครบจนจบทั้งตัวแล้วค่ะ สิ่งที่อยากให้ทำก็คือการเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็เลือกสีขาวค่ะ แต้มไปบริเวณด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เป็นการกำหนดจุดของแสงที่ส่องลงมาโดนตัวการ์ตูนของเราค่ะ การใส่แสงหรือว่าการใส่เงาให้ตัวการ์ตูนนะคะ จะมีข้อดีก็คือทำให้การ์ตูนของคุณดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดถามว่าการ์ตูนแบบนี้มันจำเป็นต้องใส่ไหม อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เพราะว่าไม่ใส่ก็ดูสวยได้เหมือนกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการใส่แก้มอะค่ะ บางครั้งเนี่ยแพนก็จะใส่แก้มเป็นวงกลม บางครั้งก็จะใส่แก้มเป็นวงรีนะคะ ก็แล้วแต่ feel ตอนนั้นนะว่าอยากได้แก้มแบบไหนนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่แพนมักจะทำอะค่ะ ก็คือขีดที่แก้มนะคะสำหรับขีดที่แก้มเนี่ย ถ้าเกิดแก้มของเราเป็นสีอ่อน แพนก็จะขีดแก้มเป็นสีเข้ม ถ้าแก้มเป็นสีเข้ม แพนก็จะขีดแก้มเป็นสีขาวค่ะ ตกแต่งรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อย รวมถึงใส่เงาในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่ใส่เงาอย่าลืมเปลี่ยนโหมด Blend จาก normal นะคะ เป็นโหมด Multiply ด้วยค่ะ ก็จะทำให้เงาของคุณดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ใครที่วาดเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถโชว์ผลงานให้กับ pannpam ดูได้นะ อยากเห็นผลงานของทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวแพนจะพาทุกคนไปวาดน้องหมาหูตั้ง กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เมื่อตกแต่งรายละเอียดทุกส่วนเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่อยากให้ทำทุกครั้งก็คือการเซ็นชื่อ แล้วก็ใส่วันที่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้กลับมาดู แล้วก็จะได้รู้ว่าภาพนี้วาดเมื่อไหร่ตอนไหน และที่สำคัญคุณจะได้จำได้ด้วยว่า วันที่เท่าไหร่ที่เราได้รู้จักกันในคลิปนี้ค่ะ สำหรับใครที่ดูมันจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้ตัวช่วยวาดทั้งแบบคนแมวหรือว่าน้องหมานะคะ คุณสามารถทักไปที่ ไลน์ แอด pannpam ได้เลยนะคะ แพนมีขายให้กับทุกคนด้วยค่ะ ที่สำคัญคือหลายคนนะคะนำไปต่อยอดทำสติกเกอร์ไลน์รับงานวาดรูปนะคะ หรือว่าวาดภาพประกอบเพจ ประกอบคอนเทนต์ต่างๆ ได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ แพนจะพาทุกคนไปดูผลงานที่วาดจาก base chibi ค่ะว่ามันสวยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วก็หวังว่าคุณจะวาดรูปแบบมีความ จนกว่าเราจะ คลิปถัดไปวันนี้ pannpam บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ